ชีวิตในมหาวิทยาลัยมักจะมาพร้อมกับความท้าทายหลายอย่าง นอกเหนือจากเรื่องเรียนเสมอ โดยเฉพาะเรื่องที่พัก การหาห้องเช่าที่ถูกใจและราคาเป็นมิตรนั้น เป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ ราวกับการงมเข็มในมหาสมุทร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักศึกษาต่างจังหวัดที่งบประมาณจำกัดเช่นฉัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันบังเอิญเจอประกาศเช่าห้องพักราคาแสนถูกที่ติดอยู่บนบอร์ดประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัย มันเป็นห้องพักในหอพักเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากรั้วมหาวิทยาลัยมากนัก ในราคาสุดคุ้มที่ยากจะปฏิเสธได้ แม้ใจจะรู้สึกแปลกๆ กับข้อเสนอที่ดูดีเกินจริงไปบ้าง แต่ด้วยความจำเป็นและความรีบร้อน ฉันจึงตัดสินใจโทรติดต่อเจ้าของหอพักทันที เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงสูงวัย ฟังดูเนิบๆ ช้าๆ แต่ก็ตอบทุกคำถามอย่างใจเย็น เธอนัดหมายให้ฉันเข้าไปดูห้องในวันถัดไปทันที ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่นำไปสู่หอพักแห่งนั้น บรรยากาศรอบกายก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากความคึกคักของถนนใหญ่ กลายเป็นความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งซอย ราวกับว่าเสียงต่างๆ ถูกกลืนกินหายไปในอากาศ ฉันเดินไปตามทางเดินแคบๆ ที่ขนาบข้างด้วยอาคารเก่าๆ สีซีดจางหลายหลัง จนกระทั่งมาหยุดอยู่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง ที่ดูเก่าแก่ที่สุดในละแวกนั้น ผนังปูนฉาบซีเมนต์เผยให้เห็นรอยแตกร้าวมากมาย บ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านไปอย่างยาวนาน ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมอาคารครึ่งหนึ่งทำให้แสงแดดส่องลงมาได้ไม่ทั่วถึง เพิ่มความรู้สึกอึมครึมให้กับสถานที่แห่งนี้ได้อย่างประหลาด ฉันยืนอยู่หน้าประตูรั้วเหล็กดัดที่ขึ้นสนิมกรังอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจผลักมันออกไป เสียงเอียดอาร์ตดังลั่นจนน่าขนลุก ก้องกังวานไปทั่วทั้งบริเวณ ฉันเดินเข้าไปในอาคารอย่างไม่เต็มใจนัก ความรู้สึกบางอย่างบอกฉันว่าที่นี่ไม่น่าไว้วางใจ แต่ความต้องการห้องพักราคาถูกก็เป็นแรงผลักดันที่แข็งแกร่งกว่า เจ้าของหอพักเป็นหญิงชราหน้าตาใจดี ผิวพรรณเหี่ยวย่นตามกาลเวลา แต่แววตาของเธอดูลึกซึ้งเกินจะคาดเดาได้ เธอนำฉันขึ้นไปบนชั้น3ของหอพักแห่งนั้น บันไดไม้เก่าแก่ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตทุกครั้งที่เท้าของฉันเหยียบลงไปตามขั้นบันได กลิ่นอับชื้นและกลิ่นคล้ายธูปเก่าๆคละคลุ้งไปทั่วทางเดิน ความมืดสลัวทำให้ฉันต้องเพ่งสายตามากกว่าปกติ จนกระทั่งเรามาหยุดอยู่หน้าห้องหมายเลข 303 นั่นคือห้องที่ฉันจะได้เช่า เธอบอกฉันด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นปกติ แต่ฉันกลับรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกไป ฉันเปิดประตูเข้าไปในห้องตามคำเชิญของเธอ ภายในห้องกว้างขวางกว่าที่คิดไว้มาก เฟอร์นิเจอร์มีเพียงเตียงนอนไม้เก่าๆหนึ่งหลัง ตู้เสื้อผ้าไม้ built-in ที่ดูเหมือนถูกใช้มานานจนสีซีดจาง โต๊ะเขียนหนังสือหนึ่งตัว และเก้าอี้หนึ่งตัว
สภาพโดยรวมของห้องดูทรุดโทรมกว่าที่คาดไว้ ผนังห้องมีรอยด่างดำเหมือนคราบน้ำ และเพดานก็มีรอยร้าวอยู่หลายแห่ง หน้าต่างบานใหญ่เผยให้เห็นวิวต้นไม้รกครึ้มด้านนอก ที่ยิ่งเพิ่มความรู้สึกวังเวงให้กับห้องมากขึ้นไปอีก แม้ห้องจะดูเก่า แต่ด้วยราคาเช่าที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ และทำเลที่ตั้งที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยทำให้ฉันตัดสินใจเช่าห้องนี้ทันที โดยไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าเรื่องของความคุ้มค่า และสะดวกสบายในเบื้องต้น เธอให้กุญแจฉันมา และบอกรายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับกฎระเบียบของหอพัก ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ฉันอยู่กับความเงียบสงัดภายในห้องเพียงลำพัง ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้น เมื่อฉันอยู่คนเดียวในห้อง คือความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก แม้ว่าข้างนอกอากาศจะร้อนอบอ้าวเพียงใด ในห้องกลับมีความเย็นเยือกที่ผิดปกติ ราวกับอุณหภูมิภายในห้องนั้นลดต่ำลงกว่าภายนอกอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันลองพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นเพราะห้องอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทำให้ไม่โดนแดดตรงๆ แต่ความรู้สึกนั้นก็ยังคงติดหนึบอยู่ในใจตลอดเวลา ที่ฉันเริ่มจัดข้าวของเครื่องใช้ลงในตู้เสื้อผ้า และจัดวางหนังสือบนโต๊ะ ฉันรู้สึกราวกับมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมองมาที่ฉันตลอดเวลา ทุกครั้งที่ฉันเผลอหันไปมองรอบๆห้อง ก็จะไม่มีอะไรผิดปกติปรากฏให้เห็น แต่ความรู้สึกถูกจ้องมองนั้นก็ไม่เคยหายไปไหน ฉันพยายามไม่คิดมาก และบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและจัดของทำให้ฉันคิดไปเอง วันแรกผ่านไปอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกไม่คุ้นชินกับการอยู่ในสถานที่ใหม่ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือในช่วงกลางคืน ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เพิ่มมากขึ้น จนต้องห่มผ้าห่มหนาๆ ทั้งที่ไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศหรือพัดลมแรงเลยแม้แต่น้อย ในคืนแรกนั้น ฉันนอนหลับๆตื่นๆทั้งคืน ด้วยความรู้สึกไม่สบายตัว ความฝันที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเป็นความฝันที่แปลกประหลาดและชวนขนลุก ฉันฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้อง เธอสวมชุดไทยสีขาวเก่าๆ
ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า และดวงตาของเธอก็จ้องมองมาที่ฉันอย่างไม่ลดละ เธอไม่ได้พูดอะไรสักคำ แต่การปรากฏตัวของเธอก็ทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวจับใจ จนสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ฉันพยายามปัดเป่าความฝันนั้นออกจากคิดๆและบอกตัวเองว่าคงเป็นเพราะฉันคิดมากเรื่องห้องเช่าใหม่มากเกินไป แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในห้องของฉัน บางครั้งฉันจะตื่นมาพบว่าของที่วางอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือ ถูกเลื่อนไปจากตำแหน่งเดิม ทั้งๆที่ฉันมั่นใจว่าได้จัดวางไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว บางครั้งก็มีเสียงคล้ายกับมีใครกำลังเดินไปมาอยู่บนเพดานห้องของฉันในตอนกลางคืน เป็นเสียงเดินที่เบาและช้า แต่ก็ทำให้ฉันต้องนอนตัวแข็งด้วยความกลัว เสียงนั้นจะดังขึ้นเป็นจังหวะเนิบๆ ก่อนจะเงียบหายไปเอง โดยที่ฉันไม่สามารถหาสาเหตุของเสียงนั้นได้เลยแม้แต่น้อย ฉันเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อยู่คนเดียวในห้องอีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนอยู่ในห้องด้วยกันกับฉัน มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนฉันเริ่มทานอาหารไม่ลง และนอนไม่หลับอย่างจริงจัง ฉันเริ่มเห็นเงาตะคุ่มๆปรากฏขึ้นที่มุมห้องในบางครั้ง ในขณะที่ฉันกำลังอ่านหนังสือหรือทำงานอยู่ แม้จะเป็นเพียงเสี้ยววินาที และเมื่อฉันหันไปมอง มันก็จะหายไปทันที แต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็ยังคงเกาะกลุ่มจิตใจของฉันอยู่เสมอ ความเย็นเยือกในห้องก็ยังคงมีอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าข้างนอกอากาศจะร้อนเพียงใดก็ตาม บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านผิวหนังไปอย่างแผ่วเบา เหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันเคยลองเล่าเรื่องเหล่านี้ให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งฟัง เพื่อนของฉันหัวเราะและบอกว่าฉันคิดมากไปเอง เพราะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ แต่ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่ฉันกำลังประสบอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองอย่างแน่นอน ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนฉันไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียวในห้องในตอนกลางคืน ฉันพยายามกลับห้องให้เร็วที่สุดหลังจากเลิกเรียน และพยายามเปิดไฟทุกดวงในห้องตลอดเวลา เพื่อขับไล่ความมืดมิดและสิ่งที่มองไม่เห็นออกไป แต่ความรู้สึกทุกจ้องมองก็ยังคงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเปิดไฟสว่างเพียงใดก็ตาม คืนหนึ่ง ฉันตัดสินใจจะเข้านอนหลังจากอ่านหนังสือดึกดื่นเช่นเคย ทันทีที่ฉันปิดไฟในห้องและทิ้งตัวลงบนเตียง ความรู้สึกหนาวเหน็บก็ถาโถมเข้าใส่ฉันอย่างรุนแรงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฉันพยายามดึงผ้าห่มมาคลุมกายให้มิดชิด แต่ก็ไม่สามารถขับไล่ความเย็นเยียบนั้นออกไปได้ ฉันนอนหลับตาปี พยายามข่มตาให้หลับให้ได้ แต่ความรู้สึกบางอย่างก็ทำให้ฉันต้องลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ทันทีที่ฉันลืมตาขึ้น ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็ทำให้เลือดในกายของฉันหยุดไหลไปชั่วขณะ ผู้หญิงคนนั้นในชุดไทยสีขาวซีดจาง ที่ฉันเคยเห็นในความฝันกำลังยืนอยู่ปลายเตียงของฉัน เธอหันหลังให้ฉัน แต่ฉันสัมผัสได้ถึงความเศร้าและเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของเธอ ฉันพยายามที่จะกรีดร้อง แต่เสียงของฉันกลับไม่สามารถออกมาจากลำคอได้ ร่างกายของฉันแข็งทื่อราวกับถูกสาป ดวงตาของฉันเบิกโพลงจ้องมองร่างของหญิงสาวปริศนาที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ฉันเห็นไหล่ของเธอสั่นเทาเล็กน้อย ราวกับเธอกำลังสะอื้นไห้ เสียงสะอื้นที่แผ่วเบา แทบไม่ได้ยิน เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ในความเงียบสงัดของห้อง มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวที่ทำให้ฉันรู้สึกหน่วงในใจอย่างประหลาด ฉันนอนนิ่งไม่กล้าขยับเขยื้อนร่างกายแม้แต่น้อย ราวกับถ้าฉันขยับตัวแม้เพียงนิดเดียว สิ่งตรงหน้าอาจจะหันกลับมา และเผชิญหน้ากับฉันอย่างเต็มตัว ความรู้สึกหวาดกลัวผสมกับความสงสาร เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของฉัน ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร และต้องการอะไร แต่ความทุกข์ระทมของเธอนั้นส่งมาถึงฉันได้อย่างชัดเจน ทันใดนั้นร่างของเธอก็เริ่มหันกลับมาอย่างช้าๆ ช้ามากจนแต่ละวินาทีรู้สึกเหมือนยาวนานนับชั่วโมง ฉันมองเห็นใบหน้าของเธอที่ซีดเซียวและบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมาน ดวงตาของเธอกลวงโบไม่มีแววชีวิตอยู่เลยแม้แต่น้อย
แต่สิ่งที่ทำให้ฉันหวาดกลัวที่สุด คือรอยฟกช้ำสีม่วงคล้ำที่ปรากฏอยู่บริเวณลำคอของเธอ และเส้นผมของเธอที่กระเซาะกระเซิงไปหมด ราวกับผ่านการต่อสู้ดิ้นรนบางอย่างมาอย่างแสนสาหัส เธอค่อยๆ เอื้อมมือที่ซีดขาวราวกับไร้ซึ่งเลือดฝาดมาทางฉัน นิ้วมือที่ยาวเรียวดูน่ากลัว สัมผัสลงบนผ้าห่มที่ฉันกำลังห่มอยู่ ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านจากปลายนิ้วของเธอ ทะลุผ่านผ้าห่มเข้ามาถึงผิวหนังของฉัน ราวกับน้ำแข็งที่กำลังกัดกินเนื้อหนัง เสียงสะอื้นของเธอดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับลมหายใจเย็นเยือกที่แผ่วรดลงมาบนใบหน้าของฉัน เธอไม่ได้พูดอะไร แต่ความรู้สึกที่เธอกำลังสื่อสารมานั้นชัดเจนราวกับเสียงกระซิบคำว่า ฉันเจ็บ ฉันแค้น และอย่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว
ดังก้องอยู่ในหัวของฉัน ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว น้ำตาของฉันไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ด้วยความกลัวและความเห็นใจ ฉันปิดตาลงแน่น ภาวนาให้ทุกอย่างเป็นเพียงความฝันที่น่ากลัว และเมื่อฉันลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ร่างของหญิงสาวก็หายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า และความเงียบงันที่น่าขนลุก ฉันรีบลุกจากเตียงด้วยหัวใจที่เต้นระรัว รีบวิ่งไปเปิดไฟทุกดวงในห้อง และนั่งตัวสั่นอยู่บนเก้าอี้จนรุ่งเช้า ฉันรู้ทันทีว่าฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ฉันตัดสินใจว่าฉันจะต้องย้ายออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันไม่ได้บอกอะไรกับใครเรื่องที่ฉันเจอ เพราะฉันรู้ว่าคงไม่มีใครเชื่อฉันหรอก ฉันติดต่อเจ้าของหอพักในวันรุ่งขึ้น และบอกว่าจะย้ายออกทันที เธอดูไม่ได้แปลกใจกับคำบอกเล่าของฉันแม้แต่น้อย เพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อย และรับกุญแจห้องคืนไปอย่างเงียบๆ นั่นยิ่งทำให้ฉันรู้สึกสยองขวัญมากขึ้นไปอีก ราวกับว่าเธอก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องหมายเลข 303 ฉันเก็บข้าวของทุกชิ้นใส่กระเป๋าอย่างลวกๆ โดยไม่สนใจความเรียบร้อยใดๆ สิ่งเดียวที่ฉันต้องการคือการออกจากที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อฉันกำลังเดินออกจากห้องครั้งสุดท้าย ฉันหันไปมองในห้องอีกครั้งหนึ่ง ความเย็นเยือกนั้นยังคงอยู่ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับจ้องมองมาที่ฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันรู้สึกได้ว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยังคงอยู่ที่นั่น เธอคงจะยังวนเวียนอยู่กับความทุกข์ทรมานและความแค้นของเธอ ไม่สามารถไปไหนได้ และฉันก็ไม่คิดจะหันกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ไม่เคยกลับไปที่หอพักแห่งนั้นอีกเลย และฉันก็ไม่เคยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ใครฟังอย่างละเอียด จนกระทั่งวันนี้ เรื่องราวของผีห้องเช่าในห้องหมายเลข 303 ยังคงเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป เป็นความทรงจำที่เตือนให้ฉันรู้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นนั้น อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดเสมอ และบางครั้งความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบสงัด และราคาที่แสนถูก ก็อาจเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลยแม้แต่น้อย
เรื่องราวของเธอที่ต้องจากไปด้วยความเจ็บปวด และยังคงวนเวียนอยู่กับความทุกข์ทรมานนั้น คงไม่มีวันจบลง ตราบใดที่ห้องหมายเลข 303 ยังคงอยู่ณที่แห่งนั้น ห้องแห่งความทรงจำที่เลวร้าย และเป็นที่พำนักของวิญญาณที่ถูกจองจำไปชั่วนิรันดร์ และฉันก็หวังเพียงแค่ว่า คงจะไม่มีใครต้องไปประสบพบเจอกับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว เช่นเดียวกับฉันอีกเลย แม้แต่คนเดียว